โรฮามีให้โรฮาเลือก อันนี้บ้าน บ้าน โรงเรียน ซีคอน เอาไหน อยากไปโรงเรียน ที่โรฮาร้องไห้คืออยากไปโรงเรียนใช่ไหม ใช่ไหมครับล่ะ ก็อัปป้าไปสมัครให้แล้ว อัปป้าไปสมัครให้แล้ว อัปป้าบอกเขาว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปเริ่มเรียนเลยวันแรก ตอนนี้เลยใช่ไหม จะเรียนตอนนี้ใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวป้าพาไปเลยนะ โอเค หยุดร้องไห้ก่อน ป้าพาไปโรงเรียนตอนนี้เลย โอเคนะครับ โอเค ตอนนี้มาถึงโรงเรียนแล้ว โอเคไหมครับ
ครับ
อยากไปโรงเรียนใช่ไหมครับ
ครับ
โอเค ดีใจก่อนครับ
ครับ
ดีใจยังไง ดีใจแล้วถึงโรงเรียนแล้ว
ไม่หรอกไม่หรอก ไม่
<laughs> อารมณ์ดีแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
โอเค let's go.